คอแดงทั้งหลายเนี่ยรับไม่ได้ แล้วก็จะพูดว่า ลุงเนี่ยทำไมชอบเอาเอาภาพ ภาพนิ่งนะคะที่ทางคุณเศรษฐาเนี่ยไปเจอกับ ป้าเสื้อแดงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคือเขาเขาเขาเป็นใครเราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยให้ทุกคนได้ดูไปแล้วนะว่าเศรษฐาเนี่ยเขา เขาเขารังเกียจคนจน เพราะว่ามันมีคลิปว่ามันมีป้าคนเสื้อแดงเนี่ยจะวิ่งเข้ามากอดเขามาต้อนรับเขาอะนะใส่เสื้อแดงเลยอะ แต่ว่าเศรษฐาเนี่ยเอามือเนี่ยกันนะคะก็คือเหมือนกับว่าตั้งการ์ดขึ้นมาแล้วก็กันในช่วง ช่วงอกตัวเองอะนะแล้วก็ดันออกไป แล้วก็ไม่สนใจที่จะหยุดคุยกับป้าเลยนะ คือป้าเนี่ยถูกผลักไปข้างหลังเลยแล้วเศรษฐาก็รีบเดินไปข้างหน้าเลยมิถามนิดนึงไอ ไอรูปแบบแบบเนี้ยถือว่าเป็นมิตรหรือเปล่า รูปแบบแบบนี้คือน่าเกลียดมาก มิเชื่อว่าคุณก็คงจะเคยเห็นแต่ว่าคุณเลือกที่จะ หลงไปแล้วอะหรือว่าอยากจะเชียร์หรือว่า อะไรมันค้ำคออะไรมันอุดปากอยู่คุณก็เลยไม่ไม่ไม่กล้าด่า นะแล้วคุณก็จะพยายามพูดว่าเอ่อพรรคก้าวไกลหรือว่าทาง ช่องหรือว่าทางลุงเนี่ยเอารูปมาลงเพื่อที่จะ discredit คือมี่จะบอกให้ฟังนะ ถ้าเศรษฐาทำตัวดีพฤติกรรมดีคำพูดดีนโยบายดีปฏิบัติตัวดีมันไม่มีใคร discredit ตัวคุณได้หรอก ถึงแม้ว่ามีคนมา discredit มีคนมาให้ร้ายสุดท้ายแล้วเนี่ยอ่ะมันก็ต้องแพ้ภัยไปถูกไหมเพราะเราพูดไปแล้วว่าถ้าเศรษฐาแสดงออกแล้วเป็นมิตรกับประชาชนจริงเนี่ยมิถามนิดนึงคนเขาจะเชื่อในสิ่งที่พรรคก้าวไกลหรือใครก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งทางช่องเนี่ยที่เอาภาพออกมาให้ดูเนี่ยคนเขาจะก่นด่าไหม แต่สิ่งที่คนเขาก่นด่าเพราะอะไรเพราะเศรษฐาทำจริงไง เศรษฐาเนี่ยนะแสดงความ เรารู้เลยว่าเขาเนี่ยต้องเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ ตามสไตล์คนรวยอะนะตามสไตล์คนรวยและเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเรามองเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนลักษณะแบบนี้ในเรื่องของการโยนปากกาอะไรแบบนี้บางคนอาจจะบอกก็ได้ว่าเออเขาอ่าเขาตัวสูงแล้วเขาไปนั่งตัวอ่าเขาเรียกอะไรนะเก้าอี้ ไม่ ไม่สมดุลหรืออะไรแบบนี้หรืออาจจะบอกว่าเฮ้ยก็มันเป็นงานใหญ่เขาเนี่ยต้องเร่งรีบอะไรเงี้ยแต่ว่ามี่จะบอกให้ฟังอันนี้คือภาวะของผู้นำอย่างหนึ่ง ในการที่คุณเนี่ยรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีถูกไหมคุณเนี่ยถูกสื่อจับจ้องอยู่คุณต้องระมัดระวังตัวในการแสดงออกกับสื่อกับประชาชนมันเป็นเรื่องเบสิกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมี่ถึงได้พูดไงพวกคอแดงเนี่ยพวกนี้ไม่รู้เป็นอะไร เวลาคุณเห็นประยุทธ์ทำยังไงเนี่ยคุณด่าประยุทธ์ได้ แต่เวลาเศรษฐาทำคุณไม่กล้าด่าแล้วคุณก็แก้ต่างให้เขาสารพัดคุณไม่อายหรอ ถูกไหม เราถึงได้พูดไงว่า เศรษฐาเนี่ยจะหงุดหงิดอะไรก็ก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็ต้องคีปลุกให้ดูดี โอเคคุณอาจจะหน้าบึ้งได้แต่คุณก็พูดตามกติว่าเออเนี่ยขอปากกาเปลี่ยนใหม่เร็วนะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบจดอะไรคุณก็ว่าไป แล้วไม่เชื่อว่าลูกน้องคุณเนี่ยเขาก็มีปากกาอยู่ติดตัวอยู่แล้วแหละถูกไหมคืออย่างน้อยเนี่ยคนที่เป็นลูกน้องเขาเป็น เลขาหรืออะไรเงี้ยคือเขาจะเตรียมพร้อมอะไรอยู่แล้วแหละ แล้วคือมันมันต้องหงุดหงิดขนาดนั้นเลยเหรอในการแบบเออขว้างปากกาไปเนี่ยคือมันส่อให้เห็นเลยไงว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ร้อนพอสมควร แม้กระทั่งเรื่องแค่นี้แต่ว่าคุณขนาดที่ว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณอยู่ต่อหน้าสื่อแต่คุณก็ยังทำเพราะฉะนั้นมี่ถึงได้ถามไงว่าคุณต่างอะไรกับประยุทธ์ คุณต่างอะไรกับอหต ถ้าคุณแก้ต่างให้กับเศรษฐาได้เนี่ยแสดงว่าคุณก็ต้องแก้ต่างให้กับอหตเหมือนกันอหตก็สามารถที่จะพูดได้ไงว่าเอ้าเขาเป็นมนุษย์เขาหงุดหงิดได้เหมือนกันเอ้าแล้วทำไมนายกคนอื่นไม่เห็นเป็นล่ะถูกไหม นี่ถามแบบแฟร์ๆเลยนะเมื่อก่อนน่ะทักษิณเป็นไหมแบบเนี้ยยิ่งลักษณ์เป็นไหม ไม่มีใครเป็นนะ แต่ทำไมอ่ะพอเศรษฐาขึ้นมาเป็นเศรษฐาสามารถเป็นได้เลยเหรอ คือคืออะไรคือเศรษฐาลืมตัวแล้วไงคิดว่าตอนนี้ตัวเองขึ้นมาเป็นนายกแล้วตัวกูกูจะทำอะไรก็ได้ ในขณะที่ตอนหาเสียงเป็นอีกอย่างหนึ่งไปใส่เสื้อเอ่อไปนั่งกินขันโตกไปนั่งกินกับชาวบ้านมีคนบอกเลยนะบอกเศรษฐาสร้างภาพซึ่งมันก็จริงตอนนั้นมี่ก็มองดูคือเราดูลักษณะแล้วคือเศรษฐาไม่ได้เป็นคนที่ใจดีเลยนะ คือตลอดเวลาเนี่ยคือเหมือนกับว่า เห็นไหมคะว่าตอนนี้ที่เขาแสดงหน้าตาออกมาแล้วก็ตอนนี้ที่มีเห็นภาพ ที่ลุงเอามาลงอะนะก็เป็นภาพที่เศรษฐานี่ยืนมองคุณป้า ที่เขามายกมือไหว้ แล้ว คนที่เป็นคอแดงเนี่ยก็พยายามเนี่ยมาพูดว่า ช่องเนี่ยเสียมหรืออะไรอย่างเงี้ยมึงมึงยังไม่ได้ดูเขาทำงานเลยมึงมาเสียมทำไมคือเราก็งงไงว่า พวกคอพวกเนี้ยคือเหมือนกับเขาไม่ได้รับประทานข้าวอ่ะ ก็คือภาพที่เอามาลงดูเนี่ยก็คือกำลังจะบอกบอกว่าเศรษฐาเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วไง เศรษฐาเนี่ยไม่เหมือนคนเดิมแล้วคนเดิมที่ไปยกมือไหว้ชาวบ้านตามต่างจังหวัด แต่ตอนนี้เขากลับมาในร่างทรงของเขาแล้วก็คือกูเนี่ยเป็นระดับ ซี อี โอ กูจะไปยืนไหว้มึงทำไมกูจะไปยืนเคารพนบนอบมึงทำไมมึงจะเข้ามาเนี่ยมึงมายืนยืนไหว้กูปลกปลกอ่ะ แล้วสายตาเขาเนี่ยมันช่างดูแคลนดูถูก เหยียดหยาม คือเราถามนิดนึงว่าเหมือนเวลาที่ ประชาชนจะไปเรียกร้องอะไรกับประยุทธ์จำได้ไหมเมื่อหลายปีก่อนรู้สึกจะเป็นชาวประมงหรือยังไงไม่จำไม่ได้ เขาพยายามเยี่ยฝ่า กาดหรืออะไรเงี้ยบอกว่าจะมาเรียกร้อง กลับประยุทธ์อะนะเกี่ยวกับความไม่เป็นธรรมหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ากาดเนี่ยกันเอาไว้ นะแล้วก็ประยุทธ์เนี่ยตะคอกใส่ตอนนั้นนะเคยเป็นเรื่องเลยแหละนี่ถึงได้ถามไงว่าการที่ประชาชนจะมาร้องเรียนอะไรสักอย่างกับกับ กับนายกเนี่ยมันควรจะเป็นไปอย่างละมุนละม่อมนายกเนี่ยควรที่จะโอบรับนะคะหรือว่าเอ่อคุยกับเขาด้วยความเป็นมิตรถูกไหม แต่เศรษฐาเนี่ยภาพที่ออกมานี่คือเศรษฐายืนมองป้าแบบคือตัวเขาก็สูงอยู่แล้วนะแต่ว่าภาษากายเขาเนี่ยคือยืนไหล่ตรงเลยนะ ยืนไหล่ตรงเลยอะ่ะคือคล้ายๆว่าหงุดหงิดหน้าก็หงุดหงิดด้วยสายตาก็ดูหมิ่นดูแคลนในขณะที่ป้าเนี่ยยกมือไหว้ คือถามว่าเราเอามาลงเพื่ออะไร เราเอามาลงให้ดูไงว่า เศรษฐาเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ได้ nice นะคะเหมือนตอนที่คุณหาเสียง แต่ตอนนี้คุณก้าวขึ้นสู่อำนาจแล้วคุณไม่ได้ต่างอะไรกับหอหตเลย ประชาชนเข้าไปหาคุณเนี่ยเหมือนเป็นคนตัวเล็กๆแล้ว ในขณะที่ตอนคุณหาเสียงเนี่ยคุณทำตรงกันข้ามคุณทำเหมือนกับว่าคุณใจดีมากเลยคุณไปโอบกอดประชาชนอู้คุณป้าคุณย่าคุณยายคุณยกมือไหว้ได้หมด เนี่ยแหละคือสิ่งที่เรากำลังจะบอกเพราะฉะนั้นคอแดงขอให้เพิ่มความฉลาดเฉลียวนิดนึงนะคะ ว่าเศรษฐาเนี่ยตัวตนเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็คือเราก็เคยพูดไปแล้วนะคะว่าเศรษฐาเนี่ยผลักป้าเสื้อแดงเนี่ยออกเลยไม่ได้หยุดพูดคุยอะไรกับเขาเลย ก็เนี่ยแหละคือเรากำลังที่ที่สังคมเขาวิพากษ์วิจารณ์เขาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เขายังไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ถึงนโยบายนะมันมันเป็นเรื่องส่วนส่วนตัวส่วนเขาเรียกอะไรลักษณะบุคลิกภาพ นิสัยสอดอของเศรษฐา มันไม่ได้ต่างอะไรกับประยุทธ์เลยแสดงความหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลาแสดงความเครียดอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้มีความใจดีอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่เราพูดไงว่าถ้าคุณเห็นภาพที่ ทางคุณพิธาเนี่ยเวลาไปพบกับประชาชนน่ะมันจะมีความไนซ์แล้วประชาชนเนี่ยเข้าถึง เราไม่ได้อวยแต่เรากำลังจะบอกว่าประชาชนหรือว่าแม้กระทั่งคุณน่ะจริงๆแล้วคุณก็อยากได้นายกแบบนี้ แต่คุณไม่ได้ไงคุณไปได้เศรษฐาคุณก็ต้องเฉลี่ยเศรษฐาต่อไปไง คุณก็มองว่าเออเนี่ยอย่างเงี้ยดีแล้วการที่ประชาชนต้องไปยกมือไหว้นะการเมืองปลกๆแบบเนี้ยดีแล้ว ก็จงเป็นไปนะเป็นไปเฉพาะในแบบฉบับของคอแบก หรือว่าคอแดงนางแบบนายแบบคุณก็อวยไปแต่ว่าคนที่เขามองว่าคนต้องเท่ากันกับคนเนี่ยเขาก็คงจะไม่ชอบ นะคะ เราก็ลองดูแล้วกันนะคะ ตามรูปภาพที่ ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เนี่ยเศรษฐาตบัดสัตว์แค่ไหนนะ อย่างบอกว่าประเทศไทยมีศักยภาพมีคนเก่ง แต่ผู้นำคณะรัฐประหารได้สร้างวิกฤต เอารถถัง เอาปืนเนี่ยมาจ่อหัวพวกเรา ปล้นอำนาจอธิปไตย ทำลายศักดิ์ศรีของประเทศไทยในเวทีโลก การรัฐประหารเนี่ยจะเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจ น่ารัง น่ารังเกียจ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ย เศรษฐาออกมาบอกว่า เฮ้ย มึงอย่ามาด้อยค่ากองทัพนะ เห็นไหมคะ คุณ คุณเห็นความตลบตะแลงไหม แล้วคุณจะไม่ให้เขาด่าได้ยังไง เห็นไหมคะว่าเนี่ยเศรษฐาเปลี่ยนไปขนาดนี้ เอ่อ รวมทั้งชลน่านอะไรด้วย อันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ให้พวกคอแดงทั้งหลายได้เข้าใจนะคะว่าประเด็นเนี่ยที่เราต้องการให้ดูเนี่ยคือเราต้องการให้ดูว่าเศรษฐาเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับประยุทธ์เลย นะคะ มองประชาชนด้วยความเหยียดหยาม นะคะ แล้วก็ดูแลประชาชนเนี่ยเหมือนเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ พวกข้าทาสที่ข้าที่จะไปขอความช่วยเหลือรัฐบาลแบบต้องไปกราบกรานต้องไปขอเศษเงินอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ฝากให้คิดเนาะว่า อันนี้คือประเด็นที่ที่ เอ่อ ทางทาง ช่องเนี่ยนะ ทางลุงเนี่ยพยายามที่จะเอามาเสนอให้เห็นนะว่าเพราะอะไรนะคะ เอ่อ ประชาชนเขาถึงได้วิพากษ์วิจารณ์ถึงตัวตนของเศรษฐานะคะ ว่ามันไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนตอนที่คุณหาเสียงนะคะ ก็ฝากไว้จ้ะ